วันนี้พามาช้อปปิ้งค่ะ มาซื้อของเตรียมไปขายเนาะ ก็คือเข้ามาในโกดังใหญ่เขาเลยค่ะ เป็นโกดังร้านส่งนะคะ มีข้าว ที่ดูเห็นอยู่นี่คือข้าวหมดเลยค่ะ แต่ว่ามีหลายเกรดเนาะ แล้วแต่เราจะเลือกซื้อ คือมาที่โกดังใหญ่เลย ก็มีอาหารไทย มีผักไทยเนาะ นี่ก็จะเอาแหนม นี่ก็แหนมนะคะ แล้วก็จะมี นี่คือกะทิ ก็เอากะทิละ แล้วก็จะมีเห็ด มีมะพร้าว มีคนทำงานค่ะ เป็นโกดัง โกดังใหญ่มาก เสียงจะเบานิดนึงเห็นไหม เอาแล้ว เดี๋ยวจะไปเอากล่องอีกครั้ง เนี่ยค่ะ ชีวิตประจำวันแม่ค้าเนาะ แม่ค้าขายของ ก็จะต้องซื้อของอยู่ทุกวัน พักหายเหนื่อยก็ซื้อของต่ออย่างเงี้ยค่ะ คือเราขายของตลาดนัดเนาะ ก็ตรงที่เรามาซื้อนี่ก็เป็นโกดังใหญ่มาก เรามาที่โกดังเขาเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นพวกกล่องเนาะ ถุงกระดาษ แล้วแต่เราจะเลือกซื้อ มีเบียร์ด้วยนะ ถ่ายนานไม่ได้ เพราะว่ามันติดยี่ห้อเขาเนาะ มีกระดาษ นี่คือทั้งหมดนี่คือเป็นตู้แช่แข็งหมดเลย ยาวไปนู่นสุดลูกหูลูกตา เนี่ยค่ะ ชีวิตประจำวันแม่ค้า ซื้อของมาขาย ขายเสร็จก็ต้อง ซื้อเสร็จก็ต้องไปขาย ขายเสร็จก็ต้องมาซื้อ อะไร โอ้ น่าทาน ป้ายอย่างนี้ก็คืออาลัน อันนี้อาลัน อาลัน ของแขก ก็มีมูชิ มีมูชิทุกอย่าง ก็เป็นพวกแช่แข็ง ดูแค่นี้นะคะ ชมโกดังเขาเฉยๆ ขอตัวไปหยิบของก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ นี่ค่ะ